สำหรับศิลปินมรดกอีสานพี่น้องครับผมต้องขอแสดงความยินดีครับศิลปินมรดกอีสานหลายผู้หลายคนเลยประวัติสิเป็นทั้งคุณพ่อเอ ภักดีจากทางระเบียบวาทศิลป์เออคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรคุณพ่ออุ้ยคุณพียิ่งยงยอดบัวงามและก็ยายบึงทางหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยพี่น้องครับสำหรับศิลปินที่ได้รับเอ่อรางวัลเชิดชูเกียรติสาขาศิลปินมรดกอีสานพี่น้องครับกระจัดขึ้นอยู่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะครับโดยศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้องครับผมกับมีคุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์พี่น้องครับไปร่วมยินดีกับหลายผู้หลายคนนะฮะบรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้องครับผมสำหรับงาน ที่ผ่านมานะฮะเออพี่น้องเอ๋ยศิลปะคือหากคำวัฒนธรรมคือหากยังเพนวาจังสันนะฮะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมสุดพิเศษจากหลายผู้หลายคนเลยต้องบอกว่าในงานนั้นพี่น้องครับมีศิลปินที่เป็นศิลปินมรดกอีสานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะทำการแสดงทำการโชว์หลายผู้หลายคนบ่ว่าสิเป็นทางนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยคุณพ่อคุณแม่บรมอาจารย์ด้านการเป็นหมอลำครูบาอาจารย์ด้านการเป็นหมอลำพี่น้องครับเออคุณคุณพ่อ ฉลาดน้อยส่งเสริมนะฮะศิลปินแห่งชาติคุณแม่ชวีวันพันธุนะฮะศิลปินแห่งชาติและกับคุณแม่ราตรีศรีวิไลบงสิทธิพรก็เป็นศิลปินแห่งชาติซึ่งก็เป็นพ่อครูแม่ครูศิลปินแห่งชาติพี่น้องครับกลับไปอยู่ในงานนั่นไปทำการแสดงพร้อมนะครับพิเศษที่สุดพี่น้องครับมีบอยสิริชัยและแอนอรดีจากหมอลำใจเกินร้อยก็ไปทำการแสดงร่วมถึงคุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์และกาทางคุณพ่อสมจิตบ่อทองไปทำการแสดงพร้อมพี่น้องครับนี่คือ บรรยากาศงานบางส่วนไม่บรรยากาศงานพี่น้องครับเป็นรูปจากงานที่ผ่านมากันแล้วกันเนาะให้มุ้เจ้าได้เมืองกันนะฮะว่าโอ้ศิลปินมากหน้าหลายตาไปทำการแสดงอยู่ในงานพี่น้องครับเนี่ยเมื่อกี้บอยสิริชัยและแอนอรดีเนี่ยกับคุณพ่อเอ ภักดีพลลามระเบียบวาทศิลป์เออคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร คุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์สันตัวเออแล้วก็คุณแม่ชวีวานพันธุ คุณพ่อ ฉลาดเอ่อปอฉลาดน้อยและพี่น้องคุณพ่อฉลาดทรงเสริมนั่นเองนะครับแล้วก็คุณแม่ราตรีศรีวิไลเออยางที่หนุ่มจิระเล่าไปพี่เสด็จกับปายเอออายยิงย่งยอดบัวงามนะฮะ มาล่ำหลายผุนแล้วคนพี่น้องครับคุณพ่อสมจิตบ่อทองนะฮะ ที่นี่พี่น้องครับแน่นอนละเนาะคุณพ่อเอ ภักดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนพี่น้องครับผมที่ได้รับรางวัลศิลปินมรดกอีสานนะฮะคุณพ่อเอ ภักดีก็ออกมาขอบบุญขอบคุณหลายอย่างเลยพี่น้องครับเป็นความรู้สึกที่ ดีใจกับรางวัลนี้นะฮะเออเพื่อนบอกว่าจังสี่พี่น้องครับสำหรับคุณพ่อเอ ภักดีนะฮะ
ก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนและขอกล่าวสวัสดีครับท่านอธิการบดีและคณะผู้บริหารมขอนแก่นทุกท่านและแขกท่านผู้มีเกียรติครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ สละเวลาแล้วก็มาร่วมแสดงความดีกับศิลปินหลายๆท่านในวันนี้ครับกะดีใจครับเป็นความภาคภูมิใจ และก็ตื่นเต้นนำครับวันนี้ปกติไปแสดงหม่องอื่นคนเป็นพันเป็นหมื่นกะบ่เคยตื่นเต้นมื้อนี้มาเห็นท่านอธิการบดีเสียสละเวลานั่งให้กำลังใจจนว่าฮอดป่านนี้ความตื่นเต้นก็เลยกดดันเจ้าของ <laughs> ครับ รางวัลในครั้งนี้ครับกะเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจกะชื่อว่าเป็นมรดกอีสานหลีซึ่งมรดกที่ผมได้สืบทอด เจตนารมณ์ของคุณพ่อระเบียบ ก็เป็นรุ่นที่สองนะครับระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้ก็เป็นปีที่หกสิบเอ็ดแล้วที่สืบสานวัฒนธรรมด้านหมอลำ เอาไว้และก็มีความภาคภูมิใจที่ว่าได้เป็นคณะหนึ่งคณะเดี่ยวหรือคณะแรกนะครับที่ได้นำร่องหลายๆทางหลายๆอย่างให้คนรู้จักคำว่าหมอลำว่าจะเป็นไปเอกกับ นางงามว่าจะไปบิ๊กเมลเทนหรือเขาสถาบันต่างๆนะครับมีความภาคภูมิใจที่ระเบียบวาทะศิลป์ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเพราะว่านักศึกษาแต่ละปีแต่ละรุ่นครับมหาระเบียบวาทะศิลป์เพื่อจะทำ พิจารณานิพนธ์หรือหาข้อมูลในการที่จะทำเรื่องจบทางเฮากับมีความยินดีและก็ภาคภูมิใจที่ลูกๆเล็งเห็นคำว่าหมอลำครับฉะนั้นก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับก็ขอให้ซอยกันสืบสานวัฒนธรรมเฮาอย่าไปขาดหวังหยังขาดแค่ว่าเหตุจังใด หมอลำหรือศิลปะอีสานเฮาสิอยู่คู่เมืองไทยอยู่ถูกคนไทยจังสี่ตลอดไปขอบคุณสำหรับรางวัลทรงเกียรติครับ
คุณพ่อเอ๊ะครับ พ่อเอ๊ะครับมีแฟนคลับครับคุณพ่อครับขอให้คุณพ่อลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นสักท่อนหนึ่งให้ฟังสดๆแบบไม่มีดนตรีหน่อยได้ไหมครับแฟนคลับมาบอกพิธีกรไว้ครับปรบมือให้พ่อเอ๊ะหน่อยครับเป็นกำลังใจพ่อเอ๊ะครับผม
ลำในดอกเว้ยมันมีแค่นี้เลย
ไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
อ่าครับปกติแล้วก็เล่นเป็นบทลายบทหยังไปประมาณนะครับก็อ่าบ่ค่อยได้เล่นบทเอกน้ำเขาดอกเพราะว่าอาจจะเสียงบ่ดีเขาเจ้าก็เลยบ่เล่นเอก <laughs> เอาลำในดอกเนี่ยเนาะ
ครับคุณพ่อครับ
ยืนเหลียวมองสองลาง สัมพังแจมย้ำแนมเห็นป่านเดินเพ้นทอแสงแบ่งไม้ชายจอง ป่านมีท้องทาลาง นางงามบ่กำเกิง เบิดทุกส่วนเจ้างามเลืองเห็นมาหลายลื่นหล่นบ่ป่านเจ้าเผ่าอนง นี่ล่ะน้อเพิ่นว่าส่ง พงป่ามินาเคนพี่ชายเห็นจนวินเมาอยากแหว่เศร้าเฮือนเยา ขาวแต่นอนวลเนื้ออยากเพื่อสอนบอนแอว สายตั้งต่อ ขอนำแนวไปเฮียงแฝงบ่แบ่งสันแม่นางนั่นสิตำพลอย ผมภักดีเป็นบ่าวจอย ยังคอยห่วมกับเมียเขา เอาบ่เอาต้องลาวียำงี้กุ้มเกี่ยว ยิงคนเดียวอย่างเฮือนเยา นี่เฮาบ่พ้นผ่าน โอ้ยเข้าไปอ้อยคำหวานคันนงครานบ่เอาเอือสิเฟือปั๊มบ่หำหอน โอ้ เย่
พ่อเอ๊ะ ภักดีพลล้ำลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นครับผม
เด้อครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของคุณพ่อเอ ภักดีคือไปรับรางวัลพี่น้องครับ นั่นละ่ะอันนี้คุณพ่อเอคือไปรับรางวัลศิลปินมรดกอีสานพี่น้องครับผม นี่ เนาะ ทิ้งท้ายอีกหนึ่งบรรยากาศเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องครับผมเป็นการแสดงความยินดีนะฮะคุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์กะไปแสดงความยินดีกับคุณพ่อเอเอานี่
สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานขอให้ได้สิ่งที่แห่งชาติเร็วเร็ว
ให้พ่อไปก้อนพ่อไปก้อน ขอบคุณพ่อหลายครับได้ยินข่าวพ่อพักกันย่างเต็มที่ว่าก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับผมเอากระเทียมรอเพิ่งพ่อกันกระเทียมให้พ่อไปก้อนยักโดดเติมพี่ดอกจังสีน้ำไป ให้พ่อให้ได้ศิลปินแห่งชาติก็ให้นำความภาคภูมิใจมาสู่เข้ามาหมอลำสู่ความภาคภูมิใจมากครับศิลปินอีสานของเฮาครับ
อันนั้นแหละพี่น้องครับผม เออ เป็นบรรยากาศของคุณพ่อเอ๊ะ ภักดีแล้วก็คุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์ไปร่วมแสดงความยินดีนำกันนั่นเองนะฮะเอา กะขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อเอทางระเบียบวาทศิลป์พร้อมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงศิลปินมรดกอีสานหลายผู้หลายคนนะฮะที่ สืบสานศิลปะสืบสานผลงานสืบสานด้านการร้องการล่ำว่าสิเป็นในศาสตร์ต่างๆศิลปะต่างๆของความเป็นอีสานกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ